ความเป็นกะโหลกเกลียวหรือกะโหลก BSA นะครับ แล้วก็ความเป็น pressfit เป็นรูปแบบใหม่ เป็นระบบเกลียวกลางไขดูดเข้าหากันอันนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของความเสถียรขึ้น stiff ขึ้น สวัสดีครับ จาก LEGO BIKE Channel นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาคุยเรื่องรายละเอียดของกะโหลก กะโหลกในความเป็นกะโหลก S-Fight ของเรานะครับ จะเป็นโจทย์ของกะโหลกเกลียวแล้วก็กะโหลกที่เป็นระบบ pressfit นะครับ ในปีปัจจุบันนี้เรื่องของเบ้าเฟรมที่ถูกพัฒนาออกมา ความหลากหลายของกะโหลกมันจะเยอะมาก แต่วันนี้เราจะเอาหลักๆที่ ในท้องตลาดใช้เยอะ แล้วก็เป็นรูปแบบที่เรารู้จักแล้วก็คุ้นเคยในยุคแรกๆ ก็คือความเป็นกะโหลกเกลียวหรือกะโหลก BSA นะครับ แล้วก็ความเป็น pressfit เป็นรูปแบบใหม่ เป็นระบบเกลียวกลางไขดูดเข้าหากันอันนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของความเสถียรขึ้น stiff ขึ้น ตัวกะโหลกเกลียว BSA โครงสร้างของเขาก็จะมาในรูปแบบนี้ ก็จะ support ตัวเบ้าเฟรมจะดูง่ายนะครับ ก็คือดูที่เบ้าเฟรมเลยมันจะมีเกลียวอยู่แล้ว แต่ความเป็นถ้าโฟกัสเรื่องของความละเอียดเรื่องของเบ้าเฟรมที่เป็นกะโหลกเกลียวมันก็จะมีอยู่ 2 ขนาดนะครับ ก็จะมีเกลียวอังกฤษกับเกลียวอิตาลี แต่ถ้าหลักๆในรถในบ้านเราอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเกลียวอังกฤษ ซะส่วนใหญ่อยู่แล้ว ส่วนเกลียวอิตาลีก็จะอยู่ในเฟรมที่เป็นเฟรม งานปีเก่างานพวก ท่อแท้งท่อโคโลบัสของฝั่งอิตาลีนะครับ ความเป็นเซรามิกของ S-Fight นะครับก็การันตีอยู่แล้วนะครับ จากโจทย์ตัวลูกปืนของเราได้รับการตอบรับจาก ลูกค้าจากนักปั่นค่อนข้างสูงมากค่อนข้างเยอะมาก ก็ผลิตมาหลายรุ่นหลาย gen หลายบล็อกหลายรอบแล้วนะครับ ในการเติมสินค้าเข้ามาในสต็อก ความเป็น เขาเรียกอะไรสินค้าพรีเมียม สินค้าเกรดคุณภาพแต่ราคาจับต้องได้นะครับ ผมแจ้งราคาก่อนราคาตัวนี้ค่าตัวเขาอยู่ที่ 990 แต่ 990 คือความเป็นระบบลูกปืนเซรามิกนะครับ เพราะสิ่งที่ได้ก็คือความลื่นจัดๆ ความลื่นจัดๆจะมาชดเชยในเรื่องอะไร ชดเชยในเรื่องของการ save แรงของเรา ในการออกแรงของเราที่เรากระทำลงไปกับลูกบันไดเนี่ย มันก็จะช่วยในเรื่องของ ให้เราประหยัดแรงทำให้เราอยู่บนจักรยานได้นานขึ้น ปั่นสนุกขึ้น ออกแรงน้อยลงอย่างนี้นะครับ ปั่นได้ไกลขึ้น หรือปั่นได้เร็วขึ้นด้วยโครงสร้างของกะโหลกตัวนี้นะครับ มันจะ support รองรับแกนมาตรฐานเลยคือขนาดแกน 24 นะครับ แกน 24 ก็จะเจอบ่อยๆก็อย่างขาจาน Shimano ขาจาน SRAM ขาจาน FSA อย่างนี้นะครับ ตัวโครงสร้างของเขาก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นเกลียวทั้งสองข้าง พร้อมกับ ระบบ bush ไอท่อกันน้ำแล้วก็จะมีแหวนรองมาให้โครงสร้างของกะโหลกเกลียวเนี่ย ตัวนี้มันจะ support ได้ทั้งเฟรมที่เป็นเสือภูเขาแล้วก็เสือหมอบ แต่กรณีอย่าง เฟรมที่เป็นเสือหมอบตามมาตรฐานแล้วใส่แล้วติดตั้งได้เลย โดยแหวนรองนี่เราจะไม่ได้ใช้นะครับ แหวนรองสีดำๆ2ตัวที่ให้มา ส่วนจะได้ใช้ควบคู่ตัวไหนจะได้ใช้ควบคู่กับตระกูลเฟรมของพวกเสือภูเขานะครับ ถ้าตามค่ามาตรฐานที่เซตกันก็แหวน 2 ตัวฝั่งจานโซ่นะครับ ส่วนใหญ่ที่เซตกันที่เป็นองศาให้ระยะขาจานมัน balance กับตัว chainstay หลังได้นี่ก็คือ รองแหวนฝั่งจานโซ่ 2 ตัวครับ พร้อมกับเจ้าตัว bush สีเงินที่ให้มาเพิ่ม ตัวบูชสีเงินเงินที่ให้มาเพิ่มนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ที่แปลงฝั่งซ้าย มันจะมีไว้เพื่อ support โครงสร้างของขาจานใน ขาจานของ SRAM ในระบบขาจาน GXP นะครับ ก็คือแกนกลางท่อนหลักที่ติดฝั่งจานโซ่จะมีขนาดที่ 24 มิล แต่ตรงปลาย ของขาจานมันจะโดน drop ให้เหลือ 22 มิล คราวนี้ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้จะเป็นข้อกำหนดมา support ปลาย 22 นะครับ เราก็จะติดตั้งก็คือสวมเข้าไปตรงเบ้าของลูกปืนฝั่งซ้าย ตรงนี้ติดตั้งก็คือกดเข้าไปแล้วก็ติดตั้งได้เลย มันก็เลยทำให้ตัวกระโหลกตัวนี้รองรับขาจานได้ค่อนข้างเยอะ กรณีใช้ของ Shimano ตัวนี้เราก็จะไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้ กรณีติดตั้งเสือหมอบติดตั้งได้เลย ทั้งความเป็นขาจาน Shimano ความเป็นขาจาน FSA หรือความเป็นขาจานของ SRAM ที่เป็นระบบ GXP ก็เพิ่มตัวนี้เข้าไป นี่คือโครงสร้างของ กระโหลก เซรามิก S-Fight ในระบบ กระโหลกเกลียวหรือกระโหลก BSA นะครับ มีทั้งสีดำและสีแดง ราคา 990 บาท ตัวนี้จะเป็นกระโหลกในระบบ pressfit ตัว รุ่นกระโหลกเขาจะอยู่จะเป็นรุ่น BB86 นะครับ ความเป็น BB86 ค่อนข้างจะมีความหลากหลายไม่น้อยหน้ากับเจ้ากระโหลกเกลียวเหมือนกัน โตมาด้วยกันกระโหลก 2 รุ่นนี้ครับ หลายๆแบรนด์ก็เริ่มต้นจากตัวกระโหลกตัวนี้เหมือนกัน อย่างเมื่อก่อนมันจะเป็น pressfit นะครับ ก็คืออัดซ้ายกับขวาเข้าหากัน แล้วก็รูปแบบที่ติดตั้งส่วนใหญ่เราจะเจอความเป็นกระโหลก ของ Shimano ซะเยอะที่เป็นเสื้อเป็นพลาสติกสีเทาๆสีเทาๆนะครับ คราวนี้ ตัวความเป็น pressfit บางทีเราถอดกระโหลกออกเราไม่รู้ระยะ ค่าของกระโหลกว่ากระโหลกรุ่นนั้นจะต้องเป็นเบอร์อะไรนะครับ เบื้องต้นของความดูของการดู ระยะกระโหลกที่เป็น pressfit เนี่ย ถ้าให้ชัวร์มันก็คือการวัดเส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นผ่าศูนย์กลางของกระโหลกนะครับ ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ ถ้ามาตรฐานของกระโหลก BB86 เส้นระยะเส้นผ่าศูนย์กลางที่มัน support อยู่มันก็คือระยะที่ 41 มิล มันจะมีความใกล้เคียงเหลือบๆกันอยู่นะครับกับ BB30 ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางของเบ้ากระโหลกที่ 42 มิล นะครับ คราวนี้กรณีเราถอดออกแล้วเราไม่รู้หรือว่าเราดูโจทย์ของตัวกระโหลกเก่าเราก็ได้ ตัวกระโหลกเก่าเราส่วนใหญ่ที่ติดมาโครงสร้างเยอะๆผมเห็นน่าจะเป็นกระโหลก pressfit ของ Shimano ที่เป็นเสื้อพลาสติกนะซะเยอะซะส่วนใหญ่ เราจะสังเกตค่าของค่าเบอร์ค่าของตัวของ Shimano มันจะเป็นรหัส น่าจะประมาณ BB 72 7241 ความเป็น BB 72 ก็คือรหัสของเขา แต่ส่วน 4141 คือ มันจะระบุบอกขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของ ตัวเฟรมที่จะรองรับตัวกระโหลกเรามาดูโครงสร้างตัวนี้กัน จากที่ผมเล่าไปก็คือตัว pressfit ระบบเก่าเป็นสองถ้วยสองข้างอัดเข้าหากัน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อพลาสติก หรือเสื้ออลูอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ รูปแบบมันเปลี่ยนไปมาเป็นแบบอัดเกลียวกลางนะครับ เดี๋ยวผมหมุนเกลียวออกให้ดู รูปแบบที่เปลี่ยนมาเป็นแบบอัดเกลียวกลางเนี่ยมันจะได้ความเสถียรในเรื่องของการติดตั้ง คือไม่ต้องใช้เครื่องมือเค้นอัดเข้าหากันละมันจะใช้เป็นลักษณะของเกลียวตรงกลางดูดซ้ายกับขวาเข้าหากัน คราวนี้แต่สิ่งที่มันจะได้มาเพิ่มมันคือขอบของชุดลูกปืนทั้งสองข้างเนี่ยหมุนยังหมุนเกลียวไม่สุด ขอบของชุดลูกปืนทั้งสองข้างเนี่ยนะครับ มันจะมา ช่วยเพิ่มอีกก็คือเวลาเราติดตั้งหมุนซ้ายกับขวาเข้าหากันเนี่ย จากเครื่องมือตัวนี้ก็เป็นเครื่องมือบล็อกชุดเดียวกันกับชุดนี้สามารถใช้เครื่องมือชิ้นเดียวกันติดตั้งได้นะครับตัวบล็อกที่เราติดตั้งตัวกระโหลก แบบเกลียว BSA เนี่ย ตัวไขประแจที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์เดียวกันตัวนี้ เราใช้ลักษณะของการไขเข้าหากันเสร็จ ตัว เกลียวมันจะดึงกระโหลกทั้งซ้ายและขวาเข้าหากัน คราวนี้สิ่งที่มันจะได้เพิ่มคือในเรื่องของระบบกันน้ำชัวร์ๆเลยเสถียรกว่าเดิมโจทย์ที่2ที่จะได้ก็คือความ stiff ที่มากขึ้น stiff ที่มากขึ้นเกิดจากอะไร stiff ที่มากขึ้นเกิดจากขอบทั้งสองข้าง คราวนี้มันจะไปบีบรัดเฟรมช่วยจากเมื่อก่อนมันจะใช้การเบ่งตัวของถ้วยอย่างเดียวกับตัวเฟรมนะครับคราวนี้พอเจอ torque หนักๆพอเจอใครที่ แรงเยอะๆกระทืบลูกบันไดเนี่ยความย้วยความ ไม่ stiff มันอาจเกิดขึ้นได้เพราะว่ามันใช้ลักษณะของการเบ่งถ้วยเข้าไปรัดแน่นอย่างเดียวแต่คราวนี้ตัวนี้มันทั้งเบ่งรัดให้แน่นพร้อมกับขอบของตัวเสื้อตัว body เขาเนี่ยบีบรัดกับเฟรมไว้อีกทีหนึ่งมันก็จะยิ่งเพิ่มความ stiff เข้ากับตัวจักรยานให้มากขึ้น stiff ขึ้นลื่นขึ้นนะครับตัวกระโหลก คราวนี้ก็เหมือนเดิมก็จะมีโจทย์ ตัวของ แหวนรองมาให้ แหวนรองตัวนี้ก็คือโจทย์เดิมครับ support ขาจานของ SRAM ที่เป็นระบบ GXP นะครับแกนกลาง 24 แล้วก็ ตรงด้านปลายมันจะเป็น 22 มิลตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้เราก็สวมเข้าไปฝั่งลูกปืนฝั่งซ้าย รองรับแกนขาจาน GXP ที่สอดมารับกับตัวนี้มันก็จะทำให้เราติดตั้งแล้วก็ balance ได้ง่ายแต่ ผมเพิ่มโจทย์เรื่องของการ balance แหวน ที่มันจะต้อง balance ให้พอดีเป๊ะกับระบบขาจาน GXP นะครับ ถ้าเรา balance แหวนไม่จบ มันจะมี gap ขยับได้ตรงนี้ก็ไม่ได้เวลาเราไข torque ขาจานข้างซ้ายให้แน่นอย่างเงี้ยถ้าไขแน่นเสร็จแล้วกลายเป็นกระโหลกฝืดมันก็จะต้อง balance แหวนตรงนี้ใหม่ นะครับเพราะว่าขาจาน SRAM เนี่ยมันจะมีโจทย์เรื่องของการ balance แหวนเป็น 0.0 มิลกันเลยทีเดียว แล้วก็ <coughs> ลักษณะของ ไข torque ถึงค่า torque เขาแล้วก็จะประมาณ 18-20 นิวตันได้นะครับประมาณนั้นไข torque ได้เสร็จแต่ ล้อไม่ขาจานไม่ฝืดแต่เวลาหมุนมี gap ขยับได้ตรงนี้เราก็ต้องถอดมาแกะมาแก้ไขเรื่องของการ balance แหวนอีก นั่นก็คือเรื่องของขาจาน GXP ส่วนขาจาน FSA ที่เป็นแกน 24 ธรรมดาหรือ Shimano ที่เป็นแกน 24 ธรรมดาส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเจอปัญหาตรงนี้ นะครับในการเรื่องของ balance แหวนแล้วก็ส่วนของ pressfit ตัวนี้มันจะไม่มีแหวนมาเหมือนกระโหลกเกลียวนะครับ ตัว pressfit ในโครงสร้างขององศากะโหลกเขาตัวนี้มันจะไม่ได้ balance แหวนรองกะโหลก หรือว่าหนุนกะโหลกซ้ายหรือขวาอย่างเงี้ยตัวนี้จะไม่ได้ใช้ มันจะใช้แค่ในระบบของ BSA แค่นั้น ส่วน pressfit นี่จะไม่ได้ใช้ครับ ก็เป็นกะโหลก 2 รุ่น ที่ค่อนข้างใช้เยอะในตลาด ค่อนข้างหลายๆแบรนด์ยังใช้ระบบกะโหลก 2 รุ่นนี้ติดตั้งมากับรถที่เราใช้อยู่ เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าจะอัปเกรด ก็ ต้องดูโจทย์ก่อนว่ารถเราเป็นกะโหลกแบบเกลียวไหมหรือว่าเป็นแบบ pressfit ไหม ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกอีกหนึ่งตัวที่แนะนำอยากให้อัปเกรด จุดหมุนสำคัญที่สุดในการปั่นจักรยาน จุดหมุนลื่นๆ จุดหมุนทำให้เรา save วัตต์ save แรงได้เยอะ ก็ทำให้เราปั่นรถสนุกขึ้น ปั่นรถได้นานขึ้นนะครับ ฝากไว้ 2 รุ่น ราคาจับต้องได้ เปลี่ยนปีละลูกเพื่อชดเชย กับค่าที่เราได้เรื่องของการ save วัตต์ตรงนี้ผมมองว่าคุ้ม ยังไงฝากกะโหลก S-Fight จากแบรนด์เราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ